กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า ที่เขามารับชมช่องบ่าวผู้ไทเนาะ วันนี้แม่ใหญ่สิพาบ่าวผู้ไทไปลุยทงวันนี้สิไปหา ขุดเขียด ไปหาเป็น มาเฮ็ดอาหารเป็นอาหารตอนเที่ยงเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็บ่มีแนวกิน มื้อเช้าอันนี้ก็ พากันจ้ำแจ่วปลาแดก มื้อนี้ออกมาหน้าเนาะบ่าวผู้ไทบ่ได้ไปทำงานวันนี้ วันนี้ว่างงานออกมาหน้าแม่ใหญ่ก็เลยชวนไปหาขุดเขียด หามาเฮ็ดอาหารเที่ยงบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องแม่ใหญ่บ่าวผู้ไทก็ น้อยๆจ้อยๆนี่ล่ะหาขุดกบขุดเขียดกะ หักน้อยๆจ้อยๆก็เลี้ยงหลานมาจนใหญ่จน เฒ่าเบิดแหละ <laughs> หลานก็ยังดูแลบ่ได้อยู่เนาะ ยังหาเงินหาคำมาเลี้ยงดูบ่ได้อยู่เราก็ยังหาขุดกบขุดเขียดคือเก่านี่แหละ <laughs> อย่าไปคืออะไรอย่าไปคืออย่ามาอีก
เห็นเลยจะขุดเขต
น้อยจับตีนฮะ
นี่ฉันหน่อย
มันเห่านอน
มันนอนเฉย
<laughs> มันไปเห่านอนนะเสือเดี๋ยวนี้
มันนอนเฉย
มันนอนบ่ยามเลยนะฮะ
แต่มันเห็นเขตเลยมั้ย
<laughs>
แต่เก่งอยู่เนี่ย
เขียดมันเห่านอนมาซะ แม่นบ่ เฮ้ย
นอนนั่นแหละมันแจ้งชายแล้วนอนนั่นแล้วก็ได้
โง่มีเห็นอะไรเลยเนาะ
เห็นเขต
จังอึดกระดอวะ
เนี่ยนะนะ เยอะๆนะฮะนะขีดเลย เห็นจากตัวใช่บางร้อยพวันบางร้อยขุกนะ มันเฮาจะ
เสือวะวางเอาเลยเอา
เตะตัวละร้อย
ยับตีนเอาดู
เตะตัวละพวัน
ว่าเสือว่าแถวเหรอวะ เสือวะฮะนี่แถวนี้แหละคือวะพวกมันจกอยู่นะวะ
ตัวมันกูขุดมันเห็น เอาขุดเนาะ
จังมองเหลอว่ามันจกหันน่ะ
ลูกคุณลูกนี่ กูเห็นมันจกเกิดมันขุดมันเห็น
จกเข้าไปจะเข็บกัดมือจะดอก จะเข็บสิกัดมือเพิ่น
เนี่ยเห็นสัก ลงไปลงมาแล้วจะไปเชื่อ
มันจะได้กระปิดเอาซะอันมาอันนั้นก็ละมาบ่นี่ อย่าไปให้นั่นนะ
ขี้โบฮันเด้อ
เอาไปเพื่อก็ไปรถแล้วแต่
เราบ่จะปิดตัวจะปิด เปิดหน้า
อย่าไปให้นั่นนะยังว่ามันบอกขี้โบนะขี้โบนะ เห็นอยู่ขี้โบนะ
เก่งที่แต่
เฮาไปไล่น้ำผมได้นี่ได้ น้ำได้นั่นได้ เห็นบ่นี่น้ำนี่นี่นี่เห็นบ่นี่น้ำได้นี่ เอามา
นี่แต่หางได้เขตนี่
กันนี่นี่เห็นบ่น้ำนี่น้ำเห็นบ่ เออเอามา ยำซับก้น เออ
ลูกหมา มาได้ซื้อ หอยก็ต้องแกะ
เออหอย มัน
ต้มกิน
เสือเบิ่งเน่าแล้วบ่จัก
เนี่ย
ยังมีเน่า ยังเป็นอยู่ เสือข้องไว้ เสือข้องไว้เออ อย่าเบ็ดในเลิกกินวันนี้ได้ล่ะ ฮะ
ต้มกินมา
ต้มกิน ก็เรียกว่าจะไปจี้คือเครียด เครียดแต่สำนี้ก้อยก็จะไปจี้ เอาพายเอาข้องนะพายเอา แน่นั่นอีไหนได้เครียดแล้วนะ เอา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  เอาโอ้ย ครบมือแล้วบ่ฮะ
เข้าแล้วเลย
เครียดตัวซ้ำขี้ตาเลยก็สิครบมือเอาไปอีกแล้ว นี่
นั่นนั่นนั่น
มันคือโดดกระดอกกระเดี่ยแล้วผู้
โดด
เตะ เท่าไหนขุดเอาเข้าดิเตะละ
ผู้เฮาดิแต่แล้วเฮ้ยนายคุดเฮ้ยนายคุดมาพี่ มาท่าลัดอี
เฮาอยู่กับพี่
ท่าลัดเอาอีมาไหมพี่
มานายขุดเอาตัวนั้นเฮานั่น
มาถือเอาข้องนี่เร็ว
เดี๋ยวนี้
ผู้โดดอยู่ดงดงผู้นะครับผู้
เห็นได้ลงนะ
มาเอาข้องนี่มันกรีดนี่เห็นบ่นี่พายเอาข้องนี่
หายปะ
พายเอามันกรีดนี่เห็นบ่พายเอา เออ
ลงทางนี้
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งบ่นี่มันสิปุดมาอีกเขตนะ
ได้
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง กระโยกับ ขาถืออัน มันมีได้ตกมันโดดลงน้ำ ลงน้ำกันเรียบร้อย เห็นบ่
ว่ามัน
เอามา
เอา
มา มันดิบได้
เรียบร้อยเออเรียบร้อยเอา
เฮาเฮา
โตแล้วมีท่าขบ เอ้ย
ขุบเด้
ขบไม่เสือ
ถ้าขุบเลยจึงเอานะ
ขุบมันเสีย
น่น ได้อีกแล้ว ตาแต่ปอนเฮาคล้องสิรกโตนี่ อย่าเปิ้นยา
มันโบะยาไหมยาไหม
มา
โบะสิตีตีนะมาไหม
เฮ็ดบ่กี่โบนะ คันลง มันลงแล้วเราพูดเลยยางเถอะ
ล่างน้ำล่างละ
เอา มาท่าคุบนี่ยังวะอย่าเต้นไปเสือนี่ถ้าเบิ่ง นั่นนั่นนั่น
ออกไปแล้วนะนั่นนั่น
ไป เอออันนั้นแหละเอามาอันนั้นแหละถ้าทุบหัวมัน แกงใส่มันโลด
แกงยวน
เออ
ตรงนี้ตาย
ถ้าอันนี้ว่าเอาขุบเขตก็ดิ
นั่นน่ะ โดดดองอีกแล้วนะ
ได้อยู่ เอาไปเอาข้าง
อย่าลีลาหาลายจนมันไปสิ
อ้าวมึงเฮามึงเฮาเนี่ย
<laughs> ไปท่าโคบหมายไปอีก อีไหนได้อีกแล้วนั่น เอาเน่เน่เน่
โอ้ยห้าดินแตะใช่บ่ โอ้ยหึนเด้บ่ เด้อเนาะ
จกเอา
ห้าแล้วมันไป
บ่มันถ้าเอามีเอาเฮ้ยนั่นแล้ว แน่ จกเอาได้ไหมบัดนี้ จกเอาได้ไหมบัดนี้
เบิ้งเสียวเฮ้ย โอ้ยหินเด้บ่ เบิ้งเสียวเฮ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้ยโอ้ยก็โอ้ยเป็นตาตายครับ
เบิ้ง นี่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 
หยับอ้อน้อสีซับ อยู่หั่นละ
นี่นะ ห้าแล้วมันไปสิเด้อ
บ่ถ้าเอาถ้าเอานั่นแหละ อย่าไปเอ็ดอย่าไปซื้อเอาอันนี้
เอาออกมาใหม่นะ
ถ้าเอานี่ถ้าเอานี่ถ้าขุบเร็ว
เจ้าถูกมัน
นั่น
ข้อ
จับดีๆบ่นี่ มันไปบ่นี่เลยเฮ็ดจกเอาบ่นี่ไม่ต้องขุด โอ้ยบ่ <laughs> เสียงดังขนาด เอ้า นี่
หลุดห้าแล้ว
ได้อีกแล้ว
ห้าแล้วห้าห้าดิเตะละ
เฮาดิแตะอีกแล้วไปเผาเดี๋ยวมันสิโดดดงออกมานั่นเห็นบ่นะ นั่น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 น่ะ บ่ไปเฝ้า
พ่อชื่อ
ไปเฝ้าเรามันโดดออกมาแล้วยังขุบเอา
กูเป่าหุ่นละ มันห้าวโหดตอนนี้นะดิกูเป่า
เฮ้ยเสือ ไปเชื่อข้อง ดีๆเดี๋ยวมันฮี ได้โตแล้วนับมึงดู นับมึงดูได้โตแล้ว ฮะ เอาไปซ่องเดี๋ยวมันสิโดดซับคุ้มตาพุ่น เอา
ต้องหน่อย
มันท่าขุบนี่เห็นบ่นะมันโดดอยู่ดงๆนะ
โดดดิซะ
มันโดดลงน้ำแล้วเด้ มีท่าขุบเฮ้ย
หน่อยเอามาสิต้องลง
เอาหัวซุบลงไปซะเนาะ
มามายันขี้โบนั่นเหม็นบอลละ
มันฟังว่าเอาถอดเกิบแล้ว
เอาเอาเอา
<laughs> โอ้ย แน่แน่
โชว์ ขุบเพราะอะไรกันเอามีเป็นเอา
แน่ <laughs> มันสิได้กินอยู่บ่หมดนี่เนาะ ได้โตบ่นี่นับมึงดู มาถ้าคุบมาถ้าคุบ จะไปสิโดดใหม่นี่ถ้าเบิ่ง
นี่ ถ้าขุบ ถ้านั่งถ้าโอ้ เอ้ย
ละคือได้ขุบ
ถ้าขุบ
ถ้าคุบดีๆแล้วมันสิโดดปุดมา ถ้าเบิ่ง เขาละเออเออเอาละเออ เอาละเออเฮ้ย นั่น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 
เอ้ย
นั่น
ได้ได้ได้
อะไรเด้
นั่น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  ได้
เสียงดัง
แล้ว
ดัง
ได้
เสียงดังขับทีบ
ได้แล้วได้แล้ว
เสียงห้องกีกอยู่
ได้แล้ว
ลำโพงเดินได้ โดดดงๆยาบๆอยู่ มาท่าพี่ยืนท่าพี่ ท่าคุบไหมท่าคุบไหม
ห้า
อันนั้นนะผู้ บอกเขาไปท่าคุบผู้ไปพูดเล่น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  เออได้ปะเล่นเล่นเล่น เล่น ได้ปะ เอา ทันแน่นะ ไล่นี่แล้วยังมีทันนะ เออ ไล่นี่แล้วยังมีทัน
กูทัน
ไปพระพุ่นนะมาเอาข้องนี่มาถือข้องให้นายเร็ว เร็ว ไปเคลียร์เอาพ่ออยู่หันนะ เอาข้องให้นายนี่เร็ว
เอาเอง
ไป
มาคลองนะ
เชื่อ เธอ
เอาข้องมาคือๆเนี่ย เอามาตั้งนี่พี่ข้องนะ
ตั้ง
พี่เอามาพี่นี่ตั้งนี่ตั้งนี่ก็ได้เนี่ย ตั้งนี่นี่
ใคร เนี่ยใคร
อย่าไปไขมันจะขึ้นมา มันจะโดดอ้อบดนะหัดไว้ บ่ได้เอาเฮ้ยขุบกระไรขุบไม่ทันได้โตนะ
นี่จอ นี่ มันจะมีโดด
ผู้ นะ
ได้เลย
ได้อีกโตแล้วบ่เนี่ยนับมึงดู
อย่าเอาตัวมันตาย
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกโตดิ น่าจะนั่งท่าเพราะเป็นท่าขุบก็มีไป
มาแค่ตีนี่
ฮะ เคอตีน
ไปพุ่นก็ตีนจ้า
มาให้ ก็ตีนหมา
เอาข้องมาพี่วันนี้เอาข้องมาพี่ ถือมาพี่ข้องนะได้ยินเยอะ เฉย เวลาว่าเขานำเนี่ยหูไม่ได้ยิน
เอามาพี่
เอามาข้องนะเอามาเคอะเอาข้องมา
คลองมาตั้งกับ
<coughs>
เอ็ดโห
แล้วลูกตับลงมา
มันชิโรทับลงมาอีก
มันลูก
พี่น้ามาท่าขุบพี่ มันแล้วมันโดดปุดไปแล้วมีทันมันเอา แม่มันดื้อครับเอา จะไปปุ๊บนี่นะ
มืด
โอ้ มันถูกแข้งมาอีกสักกันไหม เอาแล้ว
ดื้อได้หน่อย
เดี๋ยวก็ว่าติดคุ้มตากันนะนี่ ได้ตะเคียนห้าคำบ่
ขึ้นไหน
เนาะ
อ่า
เขียดหนา เขียดนา เขียด เขียดนา
เห็นนะ
เออ
บอลน่ะ
ฮะ
บอลนี่มันจง
เฮาคล้อง
เฮานี่
เออ นั่นละ
มันกระโดดเฮาอ่ะ
เออ แน่น <laughs> เอาเอาเอา ถึกย่านไปเรื่อยเขียดตัวน้อยๆก็ได้ ฮะ ย่านเพราะมันบอม
ไล่จากอันแล้ว
บอม
ไล่จากอันแล้ว
ได้ยักโตมีจักอันบอมบอม
อ้ายหอก
หามาพี่ดูหามาพี่ดู มาพี่จะไปท่าคุมเขียดนี่เร็วมานี่เนี่ยปมาตอนแรกจะมีเห็นสว่างนี่นะมาขุดทีแรกไม่เห็นเสือแถวนี้ถือมองแล้วก็ลายบ่
อย่าเด้ออย่าเด้อ
นั่นนะกินบ่ <laughs> ฮะกินไปเลยเบิ่ง
กินมาทัน
เบิ่งกินไปเลยนั่นนะฮะจะมารับตาเนี่ยนี่ไงนี่อยู่เสียเบิ่ง เบิดบอลแล้วกันสิเลาะมือแต่ว่าเฮ้ยหรือว่าจะอยู่นี่บ่อยู่ฮุตตะไลมาจับฮุตตะไลมาจับย่านไปเลยย่านตะไลมันไม่ได้มองแล้วเด้เอามือแล้วอ่ะ
ไปนะพอเห็นมันก็ได้โท่งหมดแห่อันนี้ค่ะ
พ่อน้ำ
ผีเหลือ
พ่อน้ำ
เห็นไอ้เหลียง
น้องซื่อๆน้องก็สิตื่นปานนั้นติ
เลยเลย
เอาหัวซุบลงไปซะเนาะ
เบอร์ตอง
คนละเมื่อยหัว
อย่ามานะ
เมื่อยหัวน้ำเจ้าดิ
อย่ามาเทศ
เมื่อยเด้อพี่น้องหัวเพิ่นนี่เจ็บท้องเบิดแล้วนี่
มาข้างพี่มาข้างพี่
ตกน้ำเด้อตกน้ำเด้อเอาเอา
เป็นน้องขนหน่อยเป็นกระโดดนะฮะเนี่ยกระโดด
บ่เห็นครับสิได้เลาะเมื่อแหละขนาดย่างมาซื่อๆก็เมื่อยแหละก็ย้อนแม่ใหญ่ผู้ขุดแฮงเมื่อยย่างนำซื่อๆยังเมื่อยโตได้ซะมีเมื่อยอะฮะโดดอยู่ดองๆอยู่
เพิ่งฉันมันหลุดก็ต้องปาด
ฮะ
เป็นห้าหู
เมื่อยอยู่ฮะเอาเอาเอาก้มเข้าไปแล้วก็ตดแตกออก <laughs> เดี๋ยวก็ตดปูดออก
แน่บ่ลอย
นั่งท่าขุบตี้อย่างนี้ติล่ะ มันโดดปุดไปกับขุบมีทันเราอ่ะ ฮะ เมื่อยแล้วบ่ ถามนะ
สองตัวเท่านั้น
เมื่อยละ เมื่อยละ
ตัวหนึ่งสองตัวแล้ว
ฮะ
ทำในเนื้อป่าได้ หันนี่หัน
มีเห็นแล้วก็เมอเท่านั้นแหละบัดนี้
มีสองตัว
เมอ มีเห็น
มีแค่เมื่อบอลขุดละ
พอดีแล้วได้สำนักพอดีครับตัวจีผู้หมักจีเฮ้ย <laughs> เขียนแต่สำนึกก้อยนี่ก็จะจี
เอาเพิ่มมือละ
ไปกลับแล้วพี่น้องบ่เห็นซ้ำได้พอสำนี้ละ พอได้จีพอได้ ออมใส่ผัก กินตอนเพล ได้บ่หลายส่ำใดส่ำนี้ทุกคน ได้ส่ำนี้แหละ บ่หลายดอก เมื่อแล้วพี่น้องบ่ได้ซ้ำ ได้ก็บ่หลาย พอได้ออมใส่ผัก กินตอนเที่ยงตอนเพลนี่ละ มาโผ มาโผดิบ
อย่าง
เอาไปก็
มาตำส้มบ่
มาตำส้ม
ตำส้มห้ามสุกด้วยนะ อย่างมานี่
มาโผดิบจังน้อยนี่มันก็สุกแล้วนี่เนาะ
มาสุกเอาไปก็
อย่างมาเต็มมือแล้ว
มันสุกก็ ไปกินเลย
ทึกนก
นกมากินก็เอามาทุนยิง
มากินก็
เอามือตำส้มก่อน
มากินเลย
มากิน
มาตำมันยังดิบอยู่
ห้ามสุกตำส้ม
มักโพ มักโพปลา
ดกบ่ ห้ามโผล่ที่ดกดกมาเลยนะ เอาเจ้าเอาแล้วมันเฮนะนะจะตำเอา
แจ็คพี่เด้ออันนี้ก็ได้โอ้
มืออันตำส้ม
ให้ไอ้นี่แหละ
ห้อยไว้เพื่อตกกระถือซอยไหนติ
ไล่ดอกตำกิน เสร็จได้นี่ด้วย ห้ามสุกตำส้ม
มากินมา
เอาละพี่น้องสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ไปทางนี้นะ
สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เฮ้ยบ่รอนำอีก แล้วมาขุดเขียดก็พอได้ ตอนเที่ยงนี่ล่ะ พอได้เฮ็ดกิน เด้อบัดนี้สิขอลาพี่น้องไปแล้วเด้อบัดนี้ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้ก็ สิได้จบคลิปไว้แล้ว ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ฝากมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อเนาะ จะได้กราบลาแล้วบัดนี้เนาะ